มาถ่ายมากินด้วยกันมา
หม้อยักษ์
ลุงบอกว่าเปิดคลิปแล้ววะ <laughs> ปัจจุบันลุงมาเปิดคลิปสวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าซี่กกอกค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์สินค้าของ ที พี Skin ด้วยนะคะวันนี้แอดมินเปรี้ยวไลฟ์สดนะคะเข้าไปดูโปรดีดีนะคะโปรเดือนพฤษภาคมนะคะ สั่งได้นะคะในนามช่องย่าอาชีกกอกช่องป้าไทยบ้าน แฟมิลี่บอก
หน้าแนว
Channel นะคะฝากด้วยนะคะฝากคน มีเรามีแค่สามช่องนะคะเราเฝ้านา เขาไปหาเห็ดละโงก ค่ะเราเฝ้านานะคะไม่แน่นะคะบางทีเราก็ แวบไปบ้านคุณยูโรแล้วก็มานะคะด้วยรถคันนี้ เนอะไปบ่
อืม
ไปบ้านคุณยูโร ไปท่าแล้วก็มาหอเนาะ
ฮอด ฮอดเยอะกว่าเดิมน้ำมัน
อ้าวก็เติมน้ำมันเขาก็ไปก็เติมน้ำมันแล้วก็ไป เติมน้ำมันแล้วก็ไปไปโทรหาพ่อแม่กันเลย เอามากินข้าวลูกเอ้ยไปทำงานไปบ้านคุณยูโรนะ
เมียก็บอก
อย่าไปไก่เด้อบอกแม่
อืม
ไปตีสาม
อืม เมียมันก็อยู่อำเภอนั่นแหละ มันมาแต่งว่าไม่ได้อยู่นี่มันแบบคนละเอ็ด เดี๋ยวนั่งรอเขาที่รถที่รถนี่แหละเรากลัวว่าจะ
พี่ปูอ่ะ เออพี่ปูอ่ะ
อืม
เออนี่เราอย่าไปไก่เด้อ ยานคือเดี๋ยวก็สุไปบ้านนั้นบ้านผู้ผ่านนะบ้านผู้ผ่านดอนอันไปบ้านเสี่ยวอันอีดออีออน่ะบ้านเพนเหลือเสมอ อันนั้นก็สร้างก็เฮามานะญาติกินอัน ในวัดเนาะวัดและเขาอันนั้นน่ะเข้ามาฮอดวัดฮอดว่าเพิ่นเป็นตาย้านได้ๆเวลาสร้างมาเขาก็
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
แล่นเข้ากุฏิ
Channel นะคะ
อ้ามีตื่นลูกนี่ก็เนาะ
ก็พาลูกมาดูนะคะแอดมินเปรี้ยวกินข้าวกับอะไร
มามากินข้าว
ผลิตภัณฑ์ดีๆของมนโอมนำ
ป้าไทยบ้าน
ไปดูคลิปกันก็
เขาก็อิ่มมาแต่งเลยป้าไทยบ้าน
โปรดีๆแล้ววันนี้ แอด เปรี้ยวจะไลฟ์สด
ค่อยว่าค่อยอิ่มมาแต่ง
เข้าไปดูเลยนะคะ
มาแต่งบดหน่วยหนึ่งมันบดเชื่อ
ดูแอดกิน
ถูเรื่องของเก่า
โปรทำงานนะคะ
นี่ได้ใครกินอันนี้นะติดติดท้องนะที่กินที่อิ่มกินไปเยอะๆกันได้กินอันนี้เจอไม่ได้กินแล้ว ตักกินมาก อดไม่ได้ถ้าเห็นแล้วก็อดไม่ได้แล้วกันกินป้าไทยบ้านว่ากินทำไมอ๋อเรื่องมันกินมันอดไม่ได้
มากินอยู่ค่ะ เวลาทอดมันติดหัว ติดอยู่แหละแต่อยู่กิน
อืม
เด็ก
ถ้าล่ำถ้าล่ำมาจังว่าถ้าล่ำมาจังว่าหลายมื้อ มากินเมื่อปีที่แล้ว พี่น้องปีที่แล้วพี่น้องจะไปโรงพยาบาลค่ะ ถ้ามันผิดมันต้องไปถ้าไม่ไปมันไม่ได้ยาระงับมัน มันเจ็บแล้วมันทรมาน โอ้ยลูกเอ้ยว่าตื่นเถอะเนาะปลุกก็บ่ลุกแบบนี้
ก็อาบน้ำหรือเปล่าเห็นได้ยินเสียงที่จะเข้าห้องน้ำ
บ่ มันลุกแล้วบ่
แล้วก็โรยแถวนี้นะมันขึ้น
ไม่เกิดเจอ
โรยแถวหลังบ้านเนี่ยให้มันขึ้น
ฮะ เออก็ก็ว่ากินอิ่มแล้วก็เฮาก็พาเดี๋ยวไปหันละ
จะระเบิดจะระเบิด
เอาไปเอาอันนั้นแล้วก็ลงไปส่งข้าว
มารอก็
วันนี้มาความสะอาดบ้าน
เกลือขมิ้นบ่
นะ
อันนี้เกลือขมิ้นของเจ้าน้ำดอกไม้
โอ้เอาไว้นี่เด็ดมาเมื่อวาน
อืม
เสร็จตรงไหน
อืม
บ้านป้าอ้วน
สุก สุกมันแดงเลย
ตั้งมาบ่มเหรอ
สุกมันแดงเด็ดมาลูกเดียว ตอนนั้นที่เสือเด็ดมาเยอะๆมันไว้ไหน
อืม
แค่ไปบ่ม
เสื้อผ้าขาวเด้
มันเป็นเอาไปบ่มบ่
บ่มันตรงพอดีเสื้อผ้าขาวมาบ่มแล้ว เดี๋ยวเลย ขาดเสื้อผ้าขาว
เนี่ยมันสุกแล้วเนี่ยจะจะบ่มเนี่ย
มันหวานก็แก้ขมิ้นมันแก้ขมิ้นเนาะ
หวานเด็ดแล้ว ถ้ามันแบบเหนียวคาต้นเงี้ยเอามาบ่มมันจะหวาน
อืม
อืม
แต่ถ้าเราไปมันเขียวปี้เนี่ยเด็ดเอามาเงี้ย เพิ่งเด็ดมาเมื่อวาน ถ้าจะให้มันนั่นเลยหน่อยก็จับมันนิ่มๆเลยค่อยกินนิ่มเนี่ยมันกำลังหวาน
แบบนี้อร่อยแล้ว
นะ ตลาดนัดบ้านม่วงแต่กิโลละสิบบาทที่แม่ดาซื้อมาฝากพี่แอนอ่ะแอนบอกว่าหวานหวานโลละสิบบาท ตอนนี้มาไปซื้อเลยมะม่วงมันแก่หมดแล้วไม่มีหรอกมะม่วงกินไวไม่แก่ เพราะว่าหน้านี้มันหน้าแก่หมดแล้ว
ต่อไปหน้า
ไม่ใช่
ไปเอาไปเอาเลยบ้านนี้แต่ยาเนี่ยจะเอาหลายเอาเลยมันให้ไปเอาเลยบ้านนั้นน่ะ
เลย
ไปเอาเลยไปเลยไม่ใช่ก็เอาหมดต้นแล้วบอ
ไม่มันไม่มีคนกิน มันมีคนกินมื้อนั้นก็มันบอกให้ลูกมันพาไปเอาไปแต่ก็ให้ลูกพาไปเอาก็จะโดนมันก็แบบนั้น
ใช่
แต่เล่นอยู่นี่แต่ยา มันบอกให้ลูกค่อยพาเอาไปเอาย่าบ่จันแต่เราก็จะโดนจ้ะ บอกมันหาปุ๋ยเฮ้อมัน เขาเรามาส่งมันนี้ด้วยวะ
ยาลองกินนี่ดู นี่มันหวานอร่อยนะ ต้องกินแบบแก่แก่ๆหน่อยนะถ้าไม่กินอ่อนๆอืมอืม
ต้องเอามาทำข้าวเหนียวมะม่วง
เขาพูดมันแล้วแต่นำรถไถ เซฟจึ๊บเซฟจึ๊บ
อืม นั่งรถเหรอ
นั่งนั่งรถไปแล้วก็สอบอยู่รถนะนั่นน่ะ แล้วเขาเอื้อนนะ <coughs> แล้วก็เขาก็เซฟจึ๊บเซฟจึ๊บไปเลยนั่งไป
อ๋อมันเป็นเครื่อง
ไปสามคน
เครื่องหรือเปล่าอะไรเนาะ
นี่แม่ไม่ได้เครื่องละคนนี่ล่ะ ถ้านั่งไปอยุรถเขาก็สอบไปอยุรถแล้วก็เมื่อเขาก็เอาเบิร์แล้วก็เอา
ต้องให้ป้าที่บ้านสอนวิสอนทำข้าวเหนียวมะม่วง
ได้ค่ะ
ทำนึ่ง นึ่งนึ่งข้าวเหนียวให้มันแบบ
ค่ะย่าประจัน
ทำไหม ทำคลิปด้วย
นึ่งข้าวเหนียวให้มันแบบว่าแข็งๆหน่อย
หืม
นึ่งข้าวเหนียวอะ
ทำไมต้องแข็งอ่ะ
งั้นเวลามูนไม่เป็นตัวใครตัวมันไง มัน
เออนิด
ถ้าเรานิ่มนะถ้ามูนมุกมันจะติดกันเป็นเปลือกหมด
นิดได้ยี่บอกปุ๋ยนะ บอกเห็นได้แล้วโทษบ่ยาด้วยยายาอยู่หน้าอยู่มันนี่นะ อันเยอะเขาห้ามมาแล้ว มันยามีพอเดียวน่ะนะ
ทำคลิปไหม สอนให้ลุงทำข้าวเหนียวมะม่วงเพื่อเป็นกุลสตรีใจ
ต้องทำเยอะนะทำนิดเดียว
ทำนิดเดียวเดี๋ยวหนูไปซื้อมาให้มองมา
เออเออเออ แล้วบ่เออเขาห้ามมาละเยอะมองเอาเอาลงซื้อซองมองน่ะนะ
เพราะตัวเองชอบด้วยไง
ข้าวเหนียวย่าชอบนะ
แล้วหนูก็จะเอาไปดัดแปลงทำเป็นข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียวค่อย
เนี่ย
ทุเรียน
นี่แหละมันงามเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเอาแบบนี้เลย
เออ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 
แล้วหนูก็จะเอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียน
จ้าจ้าจ้า
แบบนี้เลย
ของโปรด ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทุเรียน
เออก็เขาหมายให้เราสอนเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงนะแล้วก็เอาไปดัดแปลง
เอาเพื่อเลย เราเป็นข้าวเหนียวทุเรียน เอาเมื่อคืนนี่เขาไลฟ์สดทุเรียนที่กินกับแต่นะ
ทำน้ำทุเรียนเป็นไหม
มันต้องทำด้วยเหรอ
ทำนี่
น้ำทุเรียน
น้ำ น้ำเราเรามูนข้าวเหนียวแล้วก็น้ำเราทำที่ที่ที่ทุเรียนมันจะเป็นปลาร้าปลาร้าเนี่ยนะนะ
อืม
อืม
เออแล้วก็เอามาเราทำเป็นน้ำเราใช้น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บอย่างดีนะต้องเอาแบบอย่างดีนะอย่าไปเอาที่เขาขายแดง
มันเป็นแบบไหนแต่น้ำตาลปี๊บ
ๆไปถามร้านค้าเลยเอาน้ำตาลปี๊บอย่างดีเขาจะหยิบออกมาให้
แล้วมันแซ่บแบบวันนี้
มันก็อร่อยไง
อ๋อ
เออ
ความ ไม่ไม่รู้จัก
มันก็อร่อยแล้วก็ซื้อกะทิกล่องเดียว
อืม
กล่องไม่ต้องตะลงไม่ต้องทำเยอะ แค่ถ้วยถ้วย
กล่องเล็กเหรอ
หนึ่งก็ได้เนี่ยนะกล่องนึงในกะละมังนี่นี่นะ
เออ
นั่นแหละแล้วก็เราเราขยำ ขยำไอ้ไอ้ทุเรียนน่ะทุเรียนไม่ต้องขยำขยำไอ้น้ำตาลปี๊บอะกับกับกะทิขยำลงกันเลยยำยำเอาใบเตยยำยำเอามือเราเนี่ยยำยำเสร็จปุ๊บเอาเอากองกระชอนกองอะไรก็ได้ให้มันเหลือแต่น้ำคราวนี้ก็ได้น้ำเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็
อืม
เอาข้าวเหนียวที่เราจะ ทุเรียนเราจะเอาทำแบบน้ำทุเรียน
อืม
แกะใส่รวมที่ถ้วยที่เราคั้น
แกะใส่เลยเหรอ
เออแกะใส่แล้วเคี่ยวเคี่ยวเดือด
แสดงว่าอันนึงต้องเป็นทุเรียนทุเรียนที่มันสุก
เออทุเรียนที่ใกล้จะเป็น
มาก
นี่
ปลาร้า
ต้องแบบนี้ป้าไทยบ้าน
หอม
ทุเรียนเละ
ข้าว ข้าวนี่คือไม่มีข้าวเหนียวเลย
ไม่ใช่แบบนี้
แล้วก็ค่อยมาเมื่อเช้านี่ มาแล้วก็นึ่งเนาะ
รู้ไหม
มันจะเป็นตัวใครตัวมัน
น้ำน้ำน้ำข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยใครสอนเนี่ยตาอ่อนสอนหนู
มา
เมียเมียคนเก่าก็ทำขาย
ว่าย
เออทำขายแล้วก็
มาสอน <laughs> เอามาสอนเมียใหม่ตาอ่อน <laughs>
<laughs> เออ อันนี้เรื่องจริงนะย่า
เออ
เรื่องจริงเหรอ
เพราะว่าหนูไม่เคยกินทุเรียนจนแบบให้มันต้องต้องทำเป็นแบบนี้
แสดงว่าแกก็เอาสูตรจากเมียเก่า
ตาอ่อนก็ เออเมียแกทำให้กิน
แล้วก็มาสอนเมียใหม่
แกเมียแกทำให้กินแล้วแกก็ว่ามันอร่อยดี
เออแล้วก็เรามาสอนเจ้า
อ๋อเห็นแบบนั้นแกก็ได้สองเมียไม่เข้าใจว่าแกมีป้าไทยบ้านคนเดียว
เออ เออได้สองเมีย ลูกแกสวยไหมสวยกว่าปอยอีกร้อย
เอามีลูกด้วย
ลูกสาวคนหนึ่ง
เอาแล้วมาอยู่บ่
มาแล้วเขาตายเขาก็มา
เออเขาก็ร้องไห้นะแล้วเมียเขาล่ะ
เมียคนนู้นเขาอยู่หาดใหญ่นู่นนี่มา เปิดร้านอาหาร
เออ
ไปอยู่ร้านอาหาร
เออ
เขาทิ้งงานแบบนี้ไม่ได้
เออ
คนแบบ มันอยู่กับการกินการอะไรนะพอมาอยู่แบบนี้เราไปหาอะไรมันได้ ไปอยู่แบบนั้น ป๊อกป๊อกป๊อกก็ได้กินแล้ว
เออนั่นแหละมันสบายสั่งเอาสั่งเอา เขาทำให้แล้ว แต่มันก็ร้องไห้เนาะมันเห็นพอมันมันเมืองเดียวเนาะ
เนาะ แบบมีครอบครัวแล้วไงแล้วเขาก็มีครอบครัวของเขา
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวเป็นสาวโตเลย
ก็มีครอบ
เขามีครอบครัวมีลูกเป็นหนุ่มแล้วตะวันอยู่กับ
เรา ก็เหมือนลูกเรานะลูกเราก็โตแล้วลูกเขาก็โตแล้วเหมือนกันนะ
หนูนะตอนตอนไปไปงานนะ หนูนึกในใจทำไมตะวันไม่ทำไมไม่ สวดวันนี้ตะวันทำไมไม่ ไม่เป็นเจ้าภาพเองเนาะเราหนูก็นั่งแต่หนูก็ไม่เป็นไรนะ
อืม
เขาที่ เวลาเสร็จงานเขาเสร็จปุ๊บ มาที่หนูลงมาดูเอง แต่หนูไม่อยากมานะหนูให้ไป
แล้วก็ อืม เสียงลุง ที่จำเห็นอยู่พอเห็นอยู่แล้วก็ยางมากเลยคือ
เสียง หนูถามก็ถามตอนตอนถามมาให้บ้านไง จะลุงดี
มีอะไร
ถ้าลมเสียเดี๋ยวจะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ ย่าอาชินะคะ ห้านาทีขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ